สาวกทีมกรีนกับรถที่เป็น Entry Class รุ่นใหม่ของ Kawasaki วันนี้ Ninja 500 จะเป็นไงไปดู
คาวาซากิ โมโตฮอลิกตัวแทนจำหน่ายรถคาวาซากิทุกรุ่น พร้อมศูนย์บริการครบวงจร พร้อมมอบประสบการณ์สุดพิเศษให้กับคุณ บริการทำสัญญาและจัดส่งรถถึงบ้าน ต้องการนัดหมายเพื่อทดลองขับ หรือบริการตรวจเช็คสภาพรถ มั่นใจอะไหล่แท้จากคาวาซากิ ติดต่อคาวาซากิ โมโตฮอลิก
และ Kawasaki เขาก็เพิ่งออก Ninja 500 ออกมา ซึ่งจริงๆมันเปิดตัวเมืองนอกแล้วแหละ แต่ว่ามันเพิ่งเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย คำถามแรกเลย Ninja 500 เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนไปจาก Ninja 400 บ้าง ปริมาตรกระบอกสูบเขาเปลี่ยนอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเปลี่ยนรหัสรุ่นจาก 400 เป็น 500 นะ แต่ว่า exactly cc ของเขาก็จะประมาณ 450 กว่าๆ Ninja 500 เนี่ยให้ความรู้สึกไม่แตกต่างจาก Ninja 400 เท่าไหร่ในความเห็นผมนะ แต่จริงๆแล้วเขามีจุดหลายอย่างที่แตกต่างกันออกไปมากๆ อันดับแรกที่เห็นได้ชัดเลยกุญแจเขาเป็น keyless แล้ว ก็คือเจ้า กุญแจของเจ้า Ninja 500 เนี่ยคุณสามารถพกไว้ใส่กระเป๋าได้เลย จะใช้ก็แค่ตอนเติมน้ำมันเท่านั้นนี่แค่นี้ คุณพกกุญแจไว้ในกระเป๋าได้เลย คุณไม่ต้องใช้กุญแจอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าเขาเป็นระบบ keyless เสร็จปุ๊บพอเราเปิดหน้าจอขึ้นมา อีกหนึ่งจุดที่ต่างไปได้ชัดเจนมากๆเลยก็คือหน้าจอของเขาหน้าจอของเจ้า Ninja 500 เป็นจอสี TFT แล้วทุกคน ซึ่ง พวกสัญญาณไฟเตือนต่างๆ ก็จะอยู่ในด้านซ้ายและก็ด้านขวานะของหน้าจอ กับอีกหนึ่งฟังก์ชันก็คือจอสีที่เขาให้มาเนี่ย ผมบอกว่า interface เขาดูง่ายแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นเวลาเราสตาร์ทรอบเครื่องก็ขึ้นจากฝั่งซ้ายแล้วก็แบบนะ เฮ้ยใช้ได้นะ ข้อมูลตัวรถหรือว่าข้อมูลต่างๆ ก็ค่อนข้างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นเกจน้ำมันที่อยู่ได้วัดรอบไฟบอกเกียร์ที่อยู่ซ้ายบน ความเร็วที่เป็นตัวเลข และระยะทางรวมแบตเตอรี่อุณหภูมินาฬิกา คือมีครบหมดในหน้าจอเรือนไมล์อันนี้ นะ แต่ว่าเขาก็ใช้การกดสั่งการเอาผ่านหน้าจอเหมือนเดิมผ่านตัวปุ่มข้างจอเหมือนเดิมนะ trip A trip B odometer ส่วนประกับก็หน้าตาคุ้นเคยเหมือนกับที่เราอยู่กับ Kawasaki มานะ ก็คือมันก็เป็นประกับที่หน้าตาแบบนี้แหละ เป็นไฟฉุกเฉิน ไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยว แต่ไฟ pass แล้วก็สวิตช์ off run นะ ที่ผมชอบอย่างหนึ่งในรถคลาสนี้มากๆ ตั้งแต่ตัว 300 แล้วก็คือที่จริงมันมี 250 300 400 แล้วก็มาเป็น 500 ที่ผมชอบมากๆ ก็คือความขี่ง่ายของเขา เพราะอะไร เพราะว่าความสูงเบาะจากพื้นถึงเบาะเนี่ย 785 มิล ซึ่งนั่นเท่ากับว่าใครก็ขี่ได้ ผู้หญิงก็ขี่ได้ ผู้ชายก็ขี่ได้ คนตัวเล็กก็ขี่ได้ และถ้าเกิดเป็นคนตัวสูงก็ยังขี่ได้และขาเหลือด้วย เห็นไหม ท่านั่งของเขาก็ยังคงเป็นมิตรกับผู้ขับขี่แล้วกัน เพราะว่าแฮนด์เป็นจับโช้คแบบบนแผงคอท่านั่งต่างๆ ก็จะดูแบบ เป็นมิตรกับผู้ขับขี่ถังน้ำมันใบ ไม่ใหญ่เกินไปถังขนาด 14 ลิตร มันทำให้เรา grip รถได้ง่ายขึ้นเวลาเรานั่งอะนะ แต่จริงๆเดี๋ยวเราต้องลองดูว่าเวลาไปขี่รถบนถนนจริงเป็นยังไงกับเจ้า Ninja 500 ที่ผมใช้คำว่ามันเป็นรถที่เบาขี่ง่ายแล้วกันน้ำหนักตัวรถก็น้อย น้ำหนักตัวรถมันแค่ 172 โลรวมของเหลว จะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกัน
PlayfulRide ขอชวนเพื่อนๆ เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องของเรา และชวนเพื่อนๆเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ PlayfulRide เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเรา
ฟีเจอร์หนึ่งที่ผมชอบมากในรถ kawasaki ซึ่งรถรุ่นอื่นไม่มีเลยนะ ก็คือคุณจะไม่สามารถกำคลัตช์และเข้าเกียร์2ได้เลย เนี่ย งัดเกียร์2เข้าไม่ได้ คุณต้องลง1ก่อน คุณถึงจะสามารถเข้าเกียร์2ได้นึกออกป่ะ เนี่ยเราต้องลง1ก่อนแล้วออกตัวไปก่อน คุณถึงจะสามารถเข้าเกียร์2ได้ แล้วพอคุณชะลอมาปุ๊บเกียร์1อยู่ใช่ไหม มันทำอะไรรู้ป่ะ มันทำให้คุณหาเกียร์1ง่ายเว้ยบางทีเรางัดแล้วมันเลยขึ้นไป2ใช่ป่ะแต่ถ้าเป็นรถคาวา คุณไปลองเลยกลับบ้านไปลองกับรถคาวาเลย คุณขี่รถมา จอดคาเกียร์1กำคลัตช์ไว้ แล้วคุณเตะขึ้นเลย ยังไงมันก็เข้าว่าง ไป โอเคกับเจ้า Ninja 500ถ้านั่ง สบายไป มันสบายเกินกว่ามันจะเป็นรถสปอร์ตใช้คำนี้ดีกว่า เป็นรถเดินทาง อาจจะเพราะว่าด้วยตัวรถที่มีขนาดไม่ใหญ่มากแล้วกันนะ เพราะว่า มิติของตัวรถมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า มันกระชับไปหมดเลยอ่ะ มันดูแบบว่า พอดีตัว กระจกเดิมที่ให้มาเห็นชัดมากนะ เห็นไปยันแบบว่า8เลนข้างหลังนี่คือเห็นหมดเลย เพราะว่าดูก้านกระจกเขาเลย เขาออกแบบมาให้มัน มีวิสัยทัศน์ที่ดี เริ่มจาก riding position ก่อน วัสดุทำเบาะเขาเป็นเหมือน เขาทำมาใหม่นะ มันไม่เหมือนกับ Ninja 400 ดูพรีเมียมขึ้น นั่งสบายขึ้น แล้วก็ยังคงความเป็นท่านั่งที่ เป็นมิตรกับผู้ขับขี่อยู่ ทั้งในโมเดลของ 400 แล้วก็ 500 สัมผัสแรกที่รู้สึกได้คือพอเราไม่ได้ขี่รถในคลาสนี้นานๆพอกลับมาขี่เรารู้สึกว่ารถเบานะ ซึ่งก็ตามสเปคแล้วมันก็เบาจริงๆ เพราะว่าน้ำหนักตัวรถมันรวมของเหลวแล้วมันเพิ่งจะ 170 กว่าโล ถ้าน้ำหนักไม่รวมของเหลวมัน 150 กว่าโลมั้ง ยางที่ให้มาเป็นดันล็อกนะ 110 105 กับรถไซส์นี้ผมถือว่าพอใช้แล้ว ใช้ได้ใช้ได้ สำหรับ ผู้ที่กำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์คันแรก Kawasaki Ninja 500 เป็นรถที่เป็นมิตรกับคุณแน่นอน ขี่ง่าย control ง่ายตอบโจทย์ แล้วก็ใช้คำว่าอะไรอ่ะ เป็นมิตรกับผู้ขับขี่ กระจกถ้าไม่ชอบพับเก็บได้นะเขาออกแบบมาให้มันพับเก็บได้ มันก็จะกระทัดรัดขึ้นเวลากรณีที่คุณจะต้องไปแบบว่าเข้าเมือง หน้าจอเขาชัดมากเลยคุณคือ หลายรุ่นพยายามทำหน้าจอที่แบบว่าเป็นจอสี TFT แข่งกันนะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าอันนี้มันก็คุณภาพของจอมันก็ออกมาดูดี คือผมมักจะย้ำความเป็นมิตรกับผู้ขับขี่ของเจ้าตัว Ninja 500 เพราะว่า มันรู้สึกเป็นมิตรกับผู้ขับขี่จริงๆอะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของท่านั่ง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำหนักตัวรถ ความสูงตัวรถ หรือว่า เครื่องยนต์ ที่ก็ไม่ได้แบบ aggressive หวือหวาจนเกินไป แต่ก็มีกำลังให้เล่นให้ขี่ได้ในย่านความเร็วที่แบบ ที่ต้องการอะไรอย่างเงี้ย กางกระจกก่อนเพราะว่าฉันไม่เห็นกระจกหลัง เมื่อกี้ฉันพับให้ดูเฉยๆ พอมีกระจกแล้วมั่นใจเลย คลัตช์มันนิ่มมากเลยทุกคนดูดิ คลัตช์นี่แทบจะใช้นิ้วก้อยบีบได้เลยคือเนี่ย คลัตช์นี่แทบจะใช้แบบใช้นิ้วเดียวนิ้วก้อยด้วยอ่ะเนี่ยใช้นิ้วก้อยบีบคลัตช์ได้เลย คลัตช์มันนุ่มมาก เนี่ยคุณจะเปลี่ยนเกียร์กับคลัตช์แบบนุ่มแบบนุ่มแบบนุ่มอ่ะ <laughs> ใช้นิ้วไหนก็ได้ นิ้วชี้ก็ได้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย ถ้านั่งมันสบายเกินไป <laughs> มันแบบว่า ให้ความรู้สึกว่าเป็น sport touring ก็อย่างที่บอกแหละทั้งหมดทั้งมวลคือมันเป็นผู้ขับขี่ แต่มันก็ยังให้ความรู้สึกสปอร์ตนะเวลาเราเลี้ยวเวลาเราเข้าโค้งอะไรเนี่ย ก็ยังแบบ ให้ความรู้สึกว่าแบบรถมัน ค่อนข้างสปอร์ตแต่อย่างที่บอกมันก็ รถที่ขี่ง่าย เป็นรถสปอร์ตที่ขี่ง่ายแล้วกัน slipper clutch ของเขาทำหน้าที่ได้ดีมากๆครับ และพอเมื่อรถมีน้ำหนักเบาอ่ะเราก็จะรู้สึกว่า เวลาที่เราต้องกลับรถอ่ะอย่างอันเนี้ยเป็นที่กลับรถประจำของเราเป็นที่กลับรถแบบ ยูเทิร์นเลยแล้วก็เป็นยูเทิร์นที่ถนนค่อนข้างแคบมันก็จะ ให้ความรู้สึกว่า ไม่ยากอะนะ เนี่ยหักสุดเลี้ยวฟ้าใช้พื้นที่กลับรถแค่ครึ่งเลนเท่านั้นแหละ จริงใช้พื้นที่กลับรถแค่ครึ่งเลนจริงๆคือแบบแฟบ วงเลี้ยวแบบแคบมาก รถเบามากมันเลยทำให้กลายเป็นรถที่ขี่ง่ายมากๆเป็นมิตรดีกว่าใช้คำว่าเป็นมิตรดีกว่า เดี๋ยวขี่ง่ายกับขี่ยากแต่ละคนไม่เหมือนกันอีก ถังน้ำมันก็ใบนิดเดียวนะใช้คำว่าเนี่ยพอเรานั่งแบบเข้าถังมันก็ หนีบถังมันก็พอดีตัว แล้วสูง1.78 เมตรนะยังขายังเหลืออยู่ขาไม่ติดอะไร ยางเดิมเป็นไง ยางเดิมไม่แย่นะ ยางเดิมก็เนี่ยไม่มีอาการเลยนะ เข้าโค้งแบบไม่มีอาการอะไรเลย เห็นปะนี่ยางเดิมนะ สบาย ไม่แย่ไม่แย่อย่าอคติกับยางเดิมจนเกินไป ใช้ได้ใช้ได้ อัตราเร่งดี ถ้านั่งโอเคเบรกเหลือเฟือ คือถ้ารถที่น้ำหนักตัวรถประมาณนี้แล้วก็ใช้ย่านความเร็วประมาณนี้เนี่ย เบรกเท่านี้เนี่ยคือพอแล้ว เหลือเฟือแล้ว เขาก็มีข้อดีของเขาอะนะเจ้า kawasaki หนึ่งในข้อดีที่ผมรู้สึกได้หลังจากการใช้รถ kawasaki มาหลายคันก็คือเขาทนทานนะ ไม่ค่อยพังเท่าไหร่ หรือถ้าเราอยากได้แรงเขาก็แรงไปกับเราได้ แค่2เกียร์สั้นๆก็พาคุณไปถึงความเร็วระดับ170ได้แบบไม่อยากเห็นอะไรใจเดียว หน้าจอที่ให้มาทุกอย่างดูคมชัดไปหมดเลยนะคือเวลาคุณมองไปถ้าเกิดคุณใช้ความเคยชินนิดนึงคุณก็จะรู้แล้วว่าตำแหน่งเกียร์ วัดรอบความเร็วอะไรคือจะอยู่ตรงไหนเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วเขาวาง interface ไว้ดีมากๆหน้าจอแบบนี้นะ Ninja 500 เหมาะกับใคร ต้องบอกว่ามันเป็นรถที่คล่องตัวน้ำหนักเบา เบาะไม่สูง เครื่องยนต์เป็นมิตรท่านั่งเป็นมิตร คลัตช์เป็นมิตร ทุกอย่างเป็นมิตรกับผู้ขับขี่หมด มันเหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ที่แบบว่า เฮ้ย ฉันอยากขี่รถมีคลัตช์เป็นคันแรก ฉันอยากได้รถทรงสปอร์ตแต่ขี่สบายสักหน่อย หรือฉันอยากได้รถที่ขี่ในเมืองแต่ยังติดภาพความเป็นสปอร์ตอยู่ Ninja 500 เนี่ยจะตอบโจทย์นั้นให้คุณได้แน่นอนครับ
PlayfulRide ขอชวนเพื่อนๆ เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องของเรา และชวนเพื่อนๆเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ PlayfulRide เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเรา